ศึกษาพระสมเด็จด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน นะครับ ชมเป็นเพื่อวิทยาทานนะครับ ย้ำก่อนนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เอามาให้ศึกษาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นะครับ ปิดลงรักปิดทองนะครับ ทองนี่จะออกสีส้มเลยนะครับ นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ อยู่กับผมมานานแล้วครับขอบข้าง ศึกษาเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อวิทยาทาน เผยแพร่พุทธศาสนาไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ สวยครับ พระนี่สวยครับ คมชัดลึกนะครับ ขยายให้ดูนะครับดู สวยครับลงรักปิด ทองนะครับคล้ายๆองค์น้ำหมากนะครับคล้ายองค์น้ำหมาก นะครับ สวยครับ ดูขอบตัดนะครับ ตัด ขอบตัดเนี่ยครับ นี่ครับพระลงรักไว้นะครับนี่ครับ ถ้าไม่ลงรักพระนี่จะกระเทาะหมดเลยครับนี่ครับ จะไม่เหลือมาถึงยุคเราเลยครับ จะกระเทาะออกหมดเลยครับ นะครับ ลงรักไว้ สวยครับองค์นี้ครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังพอเอาเทียนหยดไว้นะครับ กลัวกระเทาะนะครับเลยเอาเทียนหยด ข้างหลังเขาเป็นริ้วเป็นริ้วเล็กๆนะครับ ข้างหลังเป็นคลื่นเป็นคลื่นเล็กๆครับมันก็ โรยกาบหมากแต่ไม่ได้กาบหมากครับนะครับ ศึกษา ด้วยกันนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกท่าน นะครับ ก็ไม่รู้จะ ดูรูปลักษณะนะครับ ดูพิมพ์ทรงก่อน ไม่รู้จะชี้ตรงไหนนะครับพระมันปิดลักนะครับ นี่ครับ ดูทองเขาจะเป็นสีส้มออกสีส้มเลยนะครับ พระครับ นี่ครับ ทองจะออกสีส้มเลยนะครับ เก่าครับองค์นี้ครับ นี่ ครับ สวยครับ สภาพดูดี ยังสมบูรณ์อยู่ครับถือว่าสมบูรณ์นี่ครับ จะกระเทาะเรื่อยๆนะครับนี่ครับข้างเขาเนี่ย พอแดดออกมาเนี่ยครับขอบนี่ก็จะกระเทาะเนี่ย ผมถึงได้เอาเทียนหยอดไว้นะครับ <coughs> สวยครับ สภาพศึกษาร่วมกันนะครับ ลงรักขอก็มีลายลักษณ์อยู่นะครับ ขอก็มีลักดำลักแดงนะครับ คล้ายๆน้ำหมากนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำหมากนะครับ น่าจะเป็นยางไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ นะครับ เก่านะครับ องค์นี้เก่า สวยครับ องค์นี้ก็ใช้อยู่นะครับ ผมใช้อยู่ สภาพสวยครับ ดูดี ดูขอบบนครับ รอยตัดนี่เขาจะปิดหมดเลยนะครับเนี่ยครับ แต่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเนี่ย น่าจะแผลใหญ่จริงๆนะครับนี่ครับ แผลใหญ่จริงจะเห็น เพราะว่าจะมีรอยลักรอยอะไรเขาไปอุดที่แตกนะครับ ที่รอยตัดนะครับ นะครับ นะครับ รอย นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ สวยครับ สภาพนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ สวย พระก็สวยครับ ลึกนะครับ กดคมลึกนะครับ เนี่ย พระ ลักจะเป็นสีส้ม ทองจะเป็นสีส้มไปเลยนะครับ ไม่เหลืองนะครับ ออกสีส้มแดงๆ นี่ครับ ขอบคุณมากสำหรับที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุขกับทุกท่าน สวัสดีครับ